เสร็จแล้วลงจานครับ ฝั่งนี้เป็นเผ็ดมาก อันนี้แบบเผ็ดน้อยนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง บะหมี่มาเฟีย มื้อนี้บ่าวอิ๊ดสั่งมา 10 ซองนะครับ มาถึงจังหวัดขอนแก่นแล้ว มื้อนี้บ่าวอิ๊ดสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดกินแซ่บๆ นะครับ ไปกันเลย ลวกเส้นนะครับ เติมน้ำร้อนเข้าไปครับ เทเครื่องปรุงลงไปเลย
น้ำซอสเข้มข้นมาก
อันนี้น้ำซอสของ 0.5 นะครับ บะหมี่มาเฟีย เบิ่งสีของน้ำซอสครับ เข้มข้น เป็นตาแซ่บ สีสันน่ารับประทานมากครับ เสร็จแล้วลงจานครับ ฝั่งนี้เป็นเผ็ดมาก ปื๊ด สามซองพี่น้อง เต็มจานเบ้อเร่อเฮ้อเลย เบิ่งสีสันครับ ไข่ดาวนี่ฝีมือบ่าวอิ๊ดเฮ็ดเองนะครับ เป็นการทอดไข่ดาวที่สวยงามมากที่สุดเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ บะหมี่มาเฟีย ฝั่งทางนี้ 0.5 เผ็ดน้อยครับ อันนี้บวก 1 เผ็ดมาก ไข่ดาวนะครับ ที่มีอยู่ในครัว ง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ มาม่าก็สิกินกับไข่ดาว ยั่วๆ เส้นจะมีความรสชาติเป็นเหนียวนุ่มมากครับ หอมเครื่องเทศ เปรี้ยวหวาน เค็มกลมกล่อมพอดีครับ บวก 1 จะมีความนุ่ม ความหอมอร่อย ให้คะแนนครับพี่น้อง เผ็ดน้อยเผ็ดมาก บ่าวอิ๊ดเป็นคนมักเผ็ด ให้คะแนนเผ็ดมาก 10 คะแนนเต็มครับ เผ็ดน้อย 9 คะแนนครับพี่น้อง รสชาติเผ็ดมากบวก 1 จะมีรสชาติอร่อยเผ็ดนุ่มนวลลงตัวมากที่สุดครับ แต่คันสำหรับคนบ่มักเผ็ดมาก 0.5 ก็สิพอดีครับพี่น้อง เอา แซ่บๆ ไปนำกันครับ